ศึกษาที่น่ารักทุกคนทั้งที่อยู่ที่นี่และก็ที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องสถาบันหลักของชาติ ชาตินะคะ การที่จะเป็นชาติได้จะต้องประกอบไปด้วยพื้นที่ตั้ง รวมถึงทรัพยากรในพื้นที่ ประชาชนในพื้นที่ ขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษา วัฒนธรรม ศาสนาที่เป็นของตนเอง นอกจากนี้ประชาชนยังต้องมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในทางวัฒนธรรม มีความผูกพันกันในทางสายเลือด ตลอดจนมีประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ร่วมกัน หรือมีวิวัฒนาการทางการเมืองการปกครองร่วมกัน สำหรับชนชาติไทยของเรา เป็นชนชาติที่มีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ และความเป็นมาที่ยาวนาน ไม่แพ้ชนชาติใดในโลก เรามีผืนแผ่นดินไทยที่อุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ มีภูมิอากาศ และภูมิประเทศที่เป็นชัยภูมิ อากาศไม่ร้อนมาก ไม่หนาวมาก มีความหลากหลายของทรัพยากรทางธรรมชาติ มีท่ามีที่ราบลุ่มแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก มีภูเขา มีทะเลที่มีความสมดุล และสมบูรณ์ เพียบพร้อม จึงทำให้ประเทศไทยเป็นที่หมายปองของนานาประเทศนะคะ สำหรับชนชาติไทยเราในอดีต ถือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันสูงสุดของชาติ มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้นำ รวบรวมประเทศชาติให้เป็นปึกแผ่น และกษัตริย์ทุกพระองค์ ดูแลและบริหารประเทศชาติโดยใช้หลักธรรม ที่เป็นคำสอนของศาสนา ด้วยความเข้มแข็งของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีความศรัทธา เลื่อมใสในในสถาบันศาสนา ที่เป็นเสมือนเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ให้คนในชาติประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีงาม เพราะศาสนาทุกศาสนาล้วนแต่สอนให้คนประพฤติและปฏิบัติ ตนเป็นคนดีนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสถาบันหลักๆของประเทศไทยเรานะคะ หรือว่าของชาติไทยเรามีสามสถาบันด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง สถาบันชาติ สอง สถาบันศาสนา สาม สถาบันพระมหากษัตริย์ ชาติก็หมายถึงแผ่นดินที่ประชาชนยึดครองมีอาณาเขตที่แน่นอน เช่นประเทศไทยของเรานะคะ มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ มีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และจารีตประเพณีเป็นเอกลักษณ์ของชาติ สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สำหรับประเทศไทยของเรานะคะ มีธงชาติหรือธงไตรรงค์ที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ ซึ่งมีสามสีด้วยกัน ก็คือสีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ต่อไปนะคะ สถาบันศาสนา สถาบันหลักของชาติไทยที่เป็น สถาบันทางศาสนา ประเทศไทยเรานะคะ มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ กษัตริย์ของเรามีการทำนุบำรุง พระศาสนามาตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และจนถึงกระทั่งปัจจุบันก็คือสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ศาสนาคือคำสอนขององค์พระศาสดาของแต่ละพระองค์ ศาสนาทุกศาสนามีไว้เพื่อสอนให้มนุษย์ละชั่วประพฤติดี ซึ่งในประเทศไทยของเราถึงแม้ว่าจะมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ แต่คนไทยเราก็มีอิสระในการนับถือศาสนา คนไทยเราสามารถที่จะเลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์ อิสลาม หรือศาสนาอื่นๆ ที่เราต้องการที่จะนับถือและศรัทธานะคะ คนไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเรา ไม่ว่าจะไปเป็นที่มุมไหน ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ หรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีวัด และก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งศาสนาพุทธถือว่าเป็นศาสนาที่มีมายาวนาน และถือว่า เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะคะ ในการประพฤติปฏิบัติ และเพื่อความสบายใจนะคะ ต่อไป สถาบันพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ของไทยนะคะ พระเจ้าหรือว่าพระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้เป็นประมุขของประเทศ มีหน้าที่ปกครองประชาชนพลเมืองในประเทศให้อยู่ดีมีสุขตามกฎหมาย ตามครรลอง คองธรรม จารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาตินั้นๆ เช่นประเทศไทยของเรานะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยจะมีการปกครองเหมือนพ่อปกครองลูก หรือว่าการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ประชาชนที่มีความทุกข์ก็สามารถไปร้องเรียนหรือว่าไปแจ้งทุกข์ได้ เราก็จะมีพระมหากษัตริย์หรือว่าเจ้าเมืองของเรานะคะ ออกมาตัดสินแล้วก็มาดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชน ในปัจจุบันของเรานะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา เราก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนการปกครอง แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังถือว่าเป็นประมุขของประเทศนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยจะถือว่ากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้เป็นสมมุติเทพ หรือเป็นเทพจุติลงมาเกิด ซึ่งเป็นผู้ที่ มีบุญคุณกับประเทศไทยของเรานะคะ สถาบันทั้งสามสถาบันทั้งสามสถาบันนี้ ถือว่ามีบุญคุณต่อเราอย่างมาก เพราะชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนาคือคำสอนขององค์พระศาสดาแต่ละพระองค์ ที่สอนให้เราทุกคนเป็นคนดี และพระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองบ้านเมืองโดยธรรม เพื่อความสงบสุขของพสกนิกรชาวไทย เราทุกคนจึงควรรักชาติ รักศาสนา รักพระมหากษัตริย์ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ และยึดมั่นปฏิบัติตามหลักธรรม เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ สำหรับประเทศไทยของเรานะคะ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันต่อไปในคาบต่อไปนะคะ ถึงประวัติศาสตร์และความเป็นมาของชนชาติไทย สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ จบแค่นี้ สำหรับนักศึกษาคนไหนนะคะ ที่มีปัญหายังสงสัยแล้วไม่ได้อยู่ณที่นี้ไม่สามารถสอบถามคุณครูได้โดยตรง สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หรือว่า inbox มาที่เพจกศน.ตำบลละหาร นอกจากนี้นะคะ นักศึกษาสามารถติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ กิจกรรมกศน.ตำบลละหาร และนักศึกษาที่ยังไม่ได้ทำข้อสอบ หรือ ต้องการ ใบความรู้งานต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาติดตามได้ที่เพจกศน.ตำบลละหาร ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ